สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับวันนี้ก็อยู่กับ บี ที Channel เหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันสามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับแต่ต้องเล่นอย่างมีสติคำเตือนนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็จะเน้นไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจนอยมัดรวมลาวดาวโจนปกติดาวโจน วี ไอ พี นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเซียนขอนแก่นก็จะ สรุปผลวันที่แปดเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับวันที่ แปดเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่แปดนะครับก็คือ วิ่งรูดเก้าวิ่งรูดแปดนะครับ อ่ะ วิ่งรูดเก้าวิ่งรูดแปด แล้วก็ นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะรับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับ อ่ะเรามาสรุปกันเลยนะครับสรุปกันเลยวันที่แปดเดือนสิบเอ็ดนะครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดคือเก้ากับแปดนะครับจับคู่เก้า แปด หนึ่งชุด เบิ้ลเก้า เก้า แปด แปดนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเก้ากับแปดมาให้เห็นแน่นอนนะครับ อ่ะ สำหรับท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ อ่า มาดูครับผมมาดู วิ่งรูด เก้านะครับ เก้า หนึ่งจับคู่นะครับเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่และก็เก้า ห้า ส่วนวิ่งรูดแปดนะครับก็คือแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า ส่วนตัวเจาะเน้นๆนะครับ เจาะเน้นๆเก้านะครับก็คือเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า แล้วก็ วิ่งรูดแปดนะครับ วิ่งรูดแปดก็คือ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่แล้วก็ตามมาด้วยแปด ห้านะครับผม อ่ะสำหรับตรงกลางนะครับเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับตรงกลางกันทุนนะครับกันทุน ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับ อ่ะครับ ตรงกลางนี่กันทุนนะครับกันทุน อ่ะมาดู สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากช่องทางช่องนะครับ อ่ะ สำหรับ ลาวสตาร์นะครับเวลาสิบ สิบ ห้านาฬิกาสามสิบนะครับลาวสตาร์บนนะครับบน สาม เก้าหนึ่ง ล่างหนึ่งสองนะครับบนสามเก้าหนึ่งล่างหนึ่งสอง ก็แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็เข้าไปที่ ลาวสตาร์นะครับเข้าไปที่ เก้าหนึ่งนะครับ เข้าที่วิ่งรูดเก้านะครับ ลาวสตาร์ เข้าวิ่งรูดเก้านะครับจะจอดเน้นๆไปที่เก้าหนึ่งนะครับ จอดเน้นๆไปที่เก้าหนึ่ง ลาวสตาร์ นะครับก็มาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อ พิเศษนะครับเอาเฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจ ลืมนะครับลืมไปเลยเฉพาะกิจนะครับบนเก้าเอ้ยสี่แปดเก้าล่างหกเก้านะครับ ลาวสตาร์ก็เข้าไปที่ วิ่งแปด วิ่งเก้านะครับ เฉพาะกิจ เฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจ วิ่งรูดแปดวิ่งรูดเก้านะครับ อืม อ่ะ วิ่งรูดแปดวิ่งรูดเก้านะครับ อ่ะ ก็ เฉพาะกิจนะครับก็เข้าไปที่แปดเก้านะครับจับคู่เก้าแปดนะครับแปดเก้านะครับผม ตรงตรงแปดเก้านะครับเก้าแปดแปดเก้า ส่วนล่างนะครับหกเก้าเก้าหกเซียนขอนแก่นเจาะไม่ถึงนะครับแต่ยังไงถ้านำไปเล่นสิบเก้าประตูก็ได้เหมือนเดิมนะครับปังๆเหมือนเดิม มาดูกันต่อนะครับนอยรอบพิเศษนะครับ นอยรอบพิเศษบนศูนย์ สาม สองล่างหกหนึ่ง ก็วันนี้ หลุดนะครับวันนี้หลุดหน่อยรอบพิเศษ มาดูมาตามรอบปกตินะครับ มาดูมาตามรอบปกติ บนนะครับ เจ็ดหกศูนย์นะครับอ่ะ ปกติปกติครับโทษทีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องนะครับ ปกติสองห้าสองหก ล่างแปดแปดนะครับปกติก็เข้าไปที่ อ่ะแปดแปดนะครับ แปดแปดนะครับพี่น้องพี่น้องครับ ก็เข้าไปที่เบิ้ลแปดแปดนะครับนอยรอบปกติ ก็เอามาดูกันต่อครับนอยรอบ วี ไอ พี นอยรอบ วี ไอ พี บนนะครับเจ็ดหกศูนย์ล่างเก้าหกก็ วิ่งที่เก้านะครับวิ่งที่เก้า อ่ะ เข้าไปที่ เก้าหกนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับมาดูกันต่อ หลังจากที่ เราปกติผ่านไปก็เป็น ต่อไปนะครับก็เป็นลาวพัฒนานะครับวันนี้เราก็มีนัดพบกันกับลาวพัฒนาเหมือนเดิมนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับ บน บนนะครับลาวพัฒนา เก้าสามเก้านะครับลาวพัฒนาบนเก้าสามเก้าล่างก็ ล่างก็เจ็ดเก้านะครับล่างเจ็ดเก้า ก็ ยินดีด้วยนะครับวันนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ มาดูมาชมมารับแนวทางนะครับอ่ะ อ่านี่ก็เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับอ๋อตรงนี้นะครับเน้นสี่คู่หน้านะครับแล้วก็เน้นสี่คู่ท้ายนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเราก็สรุปผลวันที่ แปดเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เราก็ต้องมาตามกันต่อนะครับ แนวทางวันที่แปดนะครับที่วันที่เก้านะครับผม อ่ะ สรุปผลผ่านไปนะครับก็มาดูกันต่อแนวทางวันที่เก้านะครับแนวทางวันที่เก้า อ่ะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะรับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับวันนี้อ่ะมาดูนะครับเด่นวิ่งรูด เก้ากับแปด หนึ่งเดือน อ่ะ มาดูนะครับมาดูสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดวันที่เก้าเดือน สิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูกันต่อนะครับวันสำหรับ วันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับ ก็คือ แปดกับเจ็ดนะครับจับคู่ชุดเด่นก็คือ แปด เจ็ด หนึ่งชุดนะครับ อ่ะ แปด เจ็ด หนึ่งชุด อ่ะ เมื่อกี้ ก็ลาวพัฒนาเราก็เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้เซียนขอนแก่นได้สรุปหรือเปล่าไม่รู้อ่าอ่า อ่านะครับมาดู สำหรับเบิ้ลนะครับแปดกับเก้าเท่ากับแปดแปด เจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ด อ่ะมาดูกันเลยนะครับ สำหรับสายวิ่งรูดนะครับก็วิ่งรูดไปที่แปดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้วิ่งรูดแปดนะครับใครไม่ชอบวิ่งรูดแปดก็วิ่งรูดเจ็ดได้นะครับหรือว่าท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ มานะครับ จับคู่นะครับวิ่งรูดแปดวิ่งรูดเจ็ด สำหรับท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูได้เหมือนเดิมนะครับอ่ามาดูกันเลยนะครับมาดูกันเลยเด่นวิ่งรูดแปดก็คือจับคู่แปด หนึ่ง แปดสอง อ่ะ โอ้ แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแล้วก็ แปดสี่ตามมาด้วยแปดห้านะครับแปดห้า แล้วก็เด่นวิ่งรูดเจ็ดนะครับก็จับคู่ไปที่ เจ็ดหนึ่ง อ่ะเจ็ดสอง เจ็ดสาม อ่ะเจ็ดสี่แล้วก็ตามด้วยเจ็ดห้านะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางนะครับก็แวะมารับแนวทางมาดูแนวทางกับเซียนขอนแก่นได้นะครับวันนี้วันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกอ่ะ นะครับสำหรับ จับคู่นะครับเรียบร้อยต่อไปก็เจาะเน้นๆนะครับวิ่งรูดแปดเจาะเน้นๆไปที่แปดหนึ่ง แปดสอง อ่าพี่น้องครับ เน้น ส่วนวิ่งรูดเจ็ดนะครับส่วนวิ่งรูดเจ็ดก็จอเน้นไปที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แล้วก็ เจ็ดห้านะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้นะครับเน้นนะครับเน้นเน้นสี่คู่หน้าแล้วก็เน้นเน้น อ่ะ เน้นนะครับ เน้นสี่คู่หน้าแล้วกัน เน้นเน้น สี่คู่ท้ายนะครับ อ่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตรงกลางนะครับก็กันทุนเหมือนเดิม อ่ะนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่าลืมนะครับเข้าไปในช่อง YouTube อยากจะให้กำลังใจเซียนแก่นขอนแก่นนะครับเข้าไปในช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอี ต่อทหารสระอีนะครับแล้วก็ตามด้วย C อืม นะครับ บี ที Channel นะครับ C A N N E L ครับ บี ที Channel นะครับสำหรับท่านที่ ไม่มีแนวทางก็แวะมารับแนวทางกับเซียนขอนแก่นได้นะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กำลังใจกันและกัน สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับวันนี้ก็ ถ้าชอบก็ผ่านถ้าชอบไม่ชอบก็จัด ไม่ชอบอย่าจับนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ส่วนแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็ ลงไปดูกันแล้วกันนะครับ กินก่อนนอนกินข้าว แต่วันนี้กินมาม่าก่อนเลย อ่า อ่ะ อ่ะนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ